สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus ครับ สำหรับบทเรียนของ AdobePremierePro ในวันเสาร์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการจัดการด้านเสียงนะครับผมหลายคนอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของเสียงเบาหรือเสียงติดน้อยแบบเยอะมากเลยนะครับผมซึ่งการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะเจอกันในทุกวงการอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนที่จะเจอในส่วนนี้มากที่สุดก็คือคนที่เริ่มต้นแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ คือรุ่นแบบเก่าๆถ่ายคลิปนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของเสียงซ่าแบบซ่ามากๆผมแล้วก็ในเรื่องของเสียงที่เบาแบบเบาโหวงเลยแทบจะไม่ได้ยินนะครับคือทุกคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาด้านนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับการเพิ่มเสียงในคลิปวิดีโอและก็การจัดการ noise นะครับผมโอเคครับไปดูกันได้เลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าไฟล์โปรเจกต์ของผมนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมใช้มือถืออีกเครื่องนึงอัดนะครับ เป็นเครื่องที่ใกล้จะพังแล้วนะครับผมก็มันก็จะเป็นดังนี้ครับ เวลาที่มันเล่นเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีเสียงแบบเบากับมีน้อยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบระบบเสียงในคลิปวิดีโอกันนะครับ ว่ามันจะมีเสียงเบาหรือมีเสียงน้อยหรือเปล่านะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับ
โอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวิดีโอตัวนี้เนี่ยมันเสียงเบาเกินไปนะครับผมแล้วก็มีน้อยจากเสียงแอร์นิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของ Audio Gain กันก่อนนะครับการทำ Audio Gain นะครับก็คือมันจะเป็นการปรับเสียงให้ดังขึ้นตามที่เราต้องการนะครับผมวิธีทำก็ให้เรามาคลิกขวาตรงไฟล์มีเดียที่อยู่ในไทม์ไลน์นะครับผมคลิกขวาหนึ่งทีแล้วเลือก Audio Gain นะครับผม แล้วก็คลิกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เรา set gain นะครับผมมี adjust มี normalize มี max มี all อะไรประมาณนี้นะครับผมให้เราไปที่ set gain to นะครับผมและให้เราพิมพ์นะครับไป 18 dB เลยนะครับหรือถ้ากลัว 18 มันดังเกินไปก็เอาแค่ 15 หรือ 12 ก็พอนะครับในนี้ผมเอาแค่ 15 พอก่อนนะครับก็กดโอเคพอกดโอเคปุ๊บนะครับในส่วนของ equalizer นะครับผมที่มันจะโชว์สัญญาณอนาล็อกมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะอาจจะดังขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมลองเล่นวิดีโอให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่ามันจะเสียงดังเกินไปหรือเปล่านะครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบระบบเสียงในคลิปวิดีโอกันนะครับ ว่ามันจะมีเสียงเบาหรือมีเสียงน้อยหรือเปล่านะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้เรื่องเสียงนะครับ ก็โอเคขึ้นมาหน่อยแล้ว แต่ว่ามันยังมีเสียงซ่านิดๆของเสียงแอร์อยู่นะครับ มันเรียกว่า noise นั่นเองนะครับ เราจะทำการลบ noise ออกไปนิดนึงนะครับ โดยการไปที่ Effect นะครับผม จากนั้นให้เราเลือก Audio Effect นะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกที่หมวด Noise Reduction หรือ Restoration นะครับผม ให้เราคลิกที่โฟลเดอร์นี้นะครับผม ก็มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ มี Automatic มี Dehummer DeNoise มี Reverb นะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น DeNoise นะครับผม มันจะเป็นในส่วนของการลบ Noise ออกไปจากเสียงในวิดีโอของเรานะครับผม ก็ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากมาตรงในส่วนของ Audio นะครับผม แล้วก็ปล่อยเมาส์พอปล่อยเมาส์เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น Effect Control ขึ้นมานะครับผม ให้เราลงไปข้างล่างนะครับผม ซึ่งมันจะอยู่ข้างล่างๆเลย พอมาถึงข้างล่างปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่ในส่วนของ Audio นะครับ ก็มี Volume มี Channel Volume นะ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะสนแค่ในส่วนของ Effect DeNoise in LR อะไรตอนนี้นะครับ ให้เรามาคลิกที่ Edit นะครับ พอคลิกที่ Edit ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีในตาราง มันก็จะมีโชว์ในส่วนของค่า Equalizer มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราเล่นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมเล่นวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบระบบเสียงในคลิปวิดีโอกันนะครับว่า
โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นในส่วนของ Equalizer เป็นแบบสัญญาณอนาล็อกขึ้นมาแล้วนะครับ เสียง noise หายไปแล้วนะครับ เสียง noise หายไปแล้ว
ว่ามันจะมีเสียงเบาหรือมีเสียง noise หรือเปล่านะครับผม โอเคไปดูกันได้เลยครับ
โอเคนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามความเหมาะสมนะครับผมก็มันจะมีในส่วนของ preset default นะครับ default คือค่ามาตรฐานที่โปรแกรมตั้งมาให้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวเลือกนะครับมันจะมี heavy นะครับก็คือลบ noise แบบหนักสุดเลยนะครับในกรณีที่เราไปอัดคลิปข้างนอกนะครับ ผมบอกได้เลยว่าครับว่าอาการ noise มีสูงมากแล้วก็จะหนักมากด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเสียงรถเสียงลมเสียงอะไรลอดเข้ามานะครับ ผมบอกเลยว่า noise เยอะนะครับผมแต่ในส่วนของ light เนี่ยเอาไว้จัดการ noise แบบเล็กๆนะครับผมสำหรับอัดคลิปในห้องหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต้องมีเสียงมันจะมีเสียงแค่เสียงพัดลมเสียงแอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ light noise จัดการได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นค่า default เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจริงๆค่า default มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราตั้งค่าอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรากดกากบาทปิดออกไปนะครับผมตอนนี้ผมจะลองเล่นวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบระบบเสียงในคลิปวิดีโอกันนะครับ ว่ามันจะมีเสียงเบาหรือมีเสียง noise หรือเปล่านะครับผมโอเคไปดูกันได้เลยครับ
โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการจัดการในเรื่องของระดับเสียง Audio Gain นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกำจัด noise นะครับในวิดีโอของเรา ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับงานโปรเจกต์ของคุณดูนะครับ แล้วก็จะทำให้งานของคุณเนี่ยอาจจะ work ขึ้นมาก็ได้นะครับผมในเรื่องของเสียง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอีกแล้วนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ช่อง ITONStartPlus ไว้ด้วยนะครับ ก็มีคลิปใหม่เกี่ยวกับการสอนการใช้งานโปรแกรมทุกวันเสาร์นะครับผมในช่วงนี้มันก็จะมี AdobePremierePro มารัวๆเลยนะครับสำหรับเสาร์หน้าผมจะมาสอนอะไรเนี่ยก็ติดตามได้ที่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย